โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะฮะ นี่เราก็มาจากเกมไมน์คราฟต์ ไมน์คราฟต์ เดี๋ยว แลกกรีกรีกเอา บิวยูเอซี กับเพื่อน ที่ชื่อว่า เอิม ไม่รู้ เขากำลังจะไปแอดไลน์ ครับ เออเออ E I N ลิงก์ ไอ พี เซิร์ฟนี้ อยู่ด้านล่างนะฮะ พีเซิร์ฟนี้ก็อยู่ด้านล่าง ลิงก์ชั่นกันเลย สิบสาม ตาม ดอม W E C สิบสามทำ หนึ่งสองสามไอ้มา มีไม่ yes my lucky friend เฮ้ย อืมทำตอนคำ มีไม่ yes มัน lucky fry ก็ไม่สวย กระเป๋านี่ เดี๋ยวขอล็อกอินกันนะ พอดีว่ามีเพื่อนผมอยู่ แต่เพื่อนผมกำลังจะไป เอาผมเข้าแกงนะฮะ โอเค สาม เอ่อ ยูเซมตุเค ไม่ไม่ยิส ได้ไม่เกมอะไรดีงานจัดมาแล้วรอเพื่อนอยู่บิวยูเอสซี กิติ กิติศักดิ์ ไปกินน้ำก่อนดีกว่า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะ ผมเปิดพัดลมผมเปิดพัดลมอยู่นะฮะ ไหนรอเพื่อนเล่นดูหน่อยสิ ไหนไหนเพื่อนเพื่อนเอา เพื่อนออก เพื่อนมีการออก เพื่อนมีการออก ได้ได้มีคนเข้ามาแล้วมึงเสร็จกูแน่เลย ไอพีเซิร์ฟนี้ก็อยู่ด้านล่าง description กัน ลิงก์เออก็อยู่ ใต้คำอธิบายเลย ทีนี้ก็มาเล่นกันได้นะฮะวิธีสมัครก็ทำ ไอ จี เอ ที่แล้วก็ แล้วก็รหัสที่คุณจะใส่ วิธีล็อกอินก็ ทับ L G I N แล้วก็รหัสที่คุณสมัครไว้เมื่อกี้นะฮะ โอเคออกเกมทำไม ชนะเลยเนาะ นะฮะ นะฮะ บิมมิยิสไปไป กับไม่เสียแล้วทุกคน ชนะชื่ออะไรเหรอ ตีไม่โคยเลยเนี่ย จุดจุดจุด โอเค เออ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 เซียน ทำเซียนเหมือนเรียนมา อืม แฮกป่ะเนี่ยแฮกป่ะเนี่ย โหดจังเลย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  เมมเมยิส ลักไฟ ถือน้ำไม่รอเลย ยูฮู อยู่ลาวาดีกว่า เมมเมยิสมันลักไฟ not apple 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 ธรรมดา ฮัลโหล ยิงยิงยิง ยิง โอ้ฟัก อ่ะ ผมชนะเฉยเลย อะไรแหวะ งงเลย ชนะเฉย อะไรวะ เฮ้ย เมมเมยิสมันลักไฟ ก็ไม่สน ตืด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  ตืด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  เป็นไม่ yes บาลาเกฟาเออ ก็ไม่สู้ นี่ก็ดี ไอ้ท่าไอ้ท่าเออ ดี เป็นไม่เราปิดไฟ ก็ได้นะพ่อ นา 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 นานา ไม่ไม่ yes มันลักดีไฟ นะคิดเป็นชาติก่อน อ้ออุ้ยอุ้ยช่วยด้วยอ้อไม่ย่อ นี่เบิ้ลของก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเช็ดมันโกงหรือเปล่าวะ โอ้ช่วยด้วยอ้าวดิฟักยูโอ้ดิฟักเฮ้ยช่วยด้วย อ้าว มีไม่ yes โอ้มีคนเขียนสีด้วยล่ะนะ โอเค แล้วก็เขียน มีไม่ yes ตัวหลักสีฟ้า ตัว L ด้วย สู้ตาย โว้ย แมวไม่ yes มาลักฟ้า ตายแน่ฮ่าฮ่า ไม่ไม่ yes มันลักฟ้า เออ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  ไม่ให้ไปเว้ย ทีนี้ผมคุมเว้ย ฮ่าฮ่าคักเลยงั้นเหรอคำหยาบนะ คำหยาบเยอะแล้วเราเนี่ย ได้คำหยาบเยอะใช่ไหม ได้ ยิ้มไม่ yes เออตีทะลุเว้ยตีทะลุวู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ มันดีเว้ย แหลกอะไรตอนนี้ แหลกอะไรตอนนี้ เราไม่แลกหนีว่า อือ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 ตีตี วางแล้วว่าไป เอเมย เย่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 เรียบร้อยไปในในไอ้น้องก็ชอบที่เอานั้นชูไม่ชู เย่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 โอ้นาโม อินโน อิสชิวเจ้านา เฮนาโม อิชิโมนาอิชา ชาโวอิชาโวนาอิชิ เจ้า เพลงหาอะไรนะ เออ ดับแรกเราก็จะอยู่มุม สามสองหนึ่ง Yes โอเค อีเจ้ กิน เอ้า แบกชิ้นหน่อย มันกินไม่ได้อะแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกชิบหายเลยอุ้ย อุ้ยแหลกชิบหาย โอ้ ไม่ ไม่กูแหลกช่วยกูด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมแหลกครับผมแหลกครับผมแหลก ผมแหลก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 แหลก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  มึงเสียน้ำไปซะ เวนเอ้ย เวนเอ้ยเจ็บมากๆไอ้สัตว์เลย กินกิน กินอย่าไปยอมแพ้มัน ไม่สิบสามทาม พี วี พี อย่าไปยอมแพ้มัน โอ้ เฮ้ยเว็บมันทำปุ่มแล้วนั่นเอื้อ ตาย ตาย ตายตายตาย ตาย ตาย ตายตายตายกูเอื้อเรียบร้อยสิบสามทาม พี วี พี ใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคไปละ โอเค วิธีสมัครก็ ผมลืมบอกไป ครับ I G S T R I S T R นะฮะ แล้วก็ อะไรเขียนอะไรอีก I E G I S E E R นะฮะ แล้วก็ตามด้วยรหัส ถ้ามันไม่มีอย่างนี้นะฮะ ผมอยู่เซิร์ฟอื่นนะฮะ ถ้าคุณอยู่ใน spawn คุณก็อาจจะมี ก็รหัสที่คุณใส่ไปนะฮะ ดีล็อกอินแล้วก็ อิน อัพ ล็อกอินของผมจะไม่มีเพราะว่าผมไม่ใช่ใน spawn แล้วก็รหัสที่คุณใส่ไปเมื่อกี้นะฮะ ที่คุณสมัครไปเมื่อกี้นะ โอเคแล้ว ก็ได้ โอเคครับสำหรับ คนที่ไม่มีเซิร์ฟเล่นนะฮะ ก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะฮะ มี Lucky Wall ด้วยนะฮะ เป็นลัค เป็นเซิร์ฟ Lucky นะฮะ ก็มาหาเล่นกันได้นะฮะ ก็อาจจะมีเยอะอยู่นะเซิร์ฟนี้แต่ผมรีวิวไม่หมด ครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ โอเค ถือว่าวันนี้จะไม่ได้เล่นกับเพื่อนผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพื่อนผมไม่รู้เมื่อไหร่จะมานะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ บ๊ายบาย